ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข ต้องมีนักการเมืองที่มีตัวโลภน้อยที่สุด ตัวโลภเข้าถึงที่ไหน พังที่นั่น อุดมการณ์เพื่อความมั่นคงของชาติ ป้องกันประเทศชาติล่มสลาย ประเทศชาติเจริญโดยผู้นำมีสัจจะ ประเทศจะหายนะเมื่อสื่อกลางไร้จรรยา มักได้ มักง่าย มักรอ มักลืม สี่มักทิ้งได้ ชาติไทยเจริญ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คือชาติไทย ชาติจะเจริญต้องมีประชาชนที่เสียสละเพื่อส่วนรวม ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข ต้องมีนักการเมืองที่มีตัวโลภน้อยที่สุด ตัวโลภเข้าถึงที่ไหน พังที่นั่น ผู้ใดไม่มีความกตัญญูต่อแผ่นดิน ต่อบรรพบุรุษไทย ผู้นั้นย่อมไม่มีความเจริญในชีวิต ถึงเวลาแล้วที่ธรรมนำโลก สิ่งที่ชาติไทยต้องการยามนี้ กฎยามกำลังสาม ยามศึกต้องการคนกล้าหาญ ยามปรึกษาไม่ต้องการคนพูดพล่าม ยามนี้ต้องการคนจริง ท่านรู้จักพอกินพอใช้พออยู่ ช่วยท่านพ้นทุกข์ ท่านรู้จักอดทนขยันประหยัด ช่วยพัฒนาตัวท่านและประเทศชาติให้เจริญ คำฝันจากสำนักปู่สวรรค์ สถาบันผู้ให้และเสียสละ เผยแพร่ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2509 ครับ
ชนเผ่าไทยจดจำไว้ใส่ใจนาน ระลึกถึงสายเลือดที่สาด พิทักษ์เอกราชเพื่อชนชาติไทย